โคโน่ MACHENTO อีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยเกือบตาย อ๋อมิ้งไก่ไม่รู้รับไปก่อน เฮ้ยหลังก็มีหน้าก็มากูนี่สวยจริงๆอ้าวหนู เฮ้ยใจเย็นกูมาดีโอ้แม่งยิงกูใหญ่เลย กดไลค์ด้วย ไอ้เหี้ยยืนพระเจ้าเลยแต่เอายืนนิ่งอย่างนี้เหรอ หลังมา เองก็ใจเย็นๆหน่อยเราไม่มีปืนน่ะเอายืนนิ่งยืนนิ่งเอายืนนิ่งไม่เลิกยืน หันหลังปั๊บเจอตัวปั๊บเลย วิ่งทำไมพี่ตูนเขาสิงเหรอโอ้วางไอ้วอล เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดง ขอโนรอดไปไอ้นั่นไอ้นั่น เน็ตกระสุนหมดอีกนี่ไง เอาโคโน่หมดเหรอหนู โคโน่หมดเหรอ สวัสดีครับพี่แดง เอาสวัสดีครับหนู สวัสดีครับพี่ต้ม เอ็กเอ็มปวด ทำไมไม่ยิงกูอะ เอาไปพี่แดง พี่แดง พี่แดงพี่ไม่เห็นผมพี่หลังมาปะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่แดง พี่แดงพี่แดง ไม่ค่อยมีคนเลยเว้ย ไม่ค่อยมีตัวไม่มี skill ตัวละครด้วยนะผมอะประเด็นอะ เอาเจออุ้ยโอ้โหผมยิงเขาไปแล้วอะแต่เขายิงผมตายก่อนเฮียประเด็นนี่หัวเขียวเนี่ย เย้ขอบคุณ วิ่งแบบหน้าตั้งมากอะ เขาเล่นปืนอะไรกัน วิ่งหน้าตั้งเลยนะคนเดิมบอกว่าที่กูยิงไปรอบที่แล้ว ไม่ต้องเอาไอ้วอลกันไอสัตว์ นี่ปิดกั้นไปเลยครับ อ้าว อ้าว สวัสดีครับโอ้มีคนย่อครับ แก้แค้นหน่อยได้ไหม โอ้ยความแหลกนี่มันอะไรกัน เฮ้ยน้องเดินมาพอดี
ปัง ปัง ปัง
เฮ้ย M8 อีกอะ อย่างเล่นอยู่ใช่ไหม <laughs> ได้ยิง3นัดเองตายแล้ว ยิงดิ ยิงยิงยิง สวย มีอีกไหมเฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว M8 เกิดไหม M8 <laughs> ไม่ได้เล่นบอกเลย M8 ยิงได้3นัดตอนนั้นนะตึกตึกตึก ตรงนี้ M8 M8 ครับ ยิงมา3นัด ตึกตึกตึก <laughs> ไอ้เหี้ยกวนตีนเขาจะหายเลยสัส ข้างหน้าว่าไง อะไร <laughs> ทำไมดีเสิร์ตอะไรนายอย่าเด้อ M8 M8 อะไรแบบ M8 <laughs> อะไร กูรอจังหวะมึงยิงตั้งนานยิงได้ M8 M8 มาแล้ว M8 มาแล้ว อย่ายิงหนู เฮ้ยอยู่หน้าหน้าหน้า M8 <laughs> ไม่ได้แล้ววิ่งไกลแล้ว อ๋อ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใครยิงกูวะโอ้โหกูยิงตัวนู้นอยู่ เอาคืนก่อนเอาคืนก่อน M8 มาแล้วเราหนีให้พลาด M8 สวัสดีครับ มาแล้ว เอ้ยมันเดินไปสองด้านนะเฮ้ยสองด้าน <laughs> เฮ้ยโคโน่เลี้ยวหลบแบบอัตโนมือ กลับมาที่เดิมครับแล้วก็จะเจอตัวนะครับบอกเลยว่าหัวแตก M8 หัวแตก ยูฮูคนปาระเบิดควันเลยเปิดปาระเบิดแฟลชเล่นนะครับในนั้น หัวแตกอ้าวไม่แตกว่ะอ๋อมีการแบบอยากโดนระเบิดควันตัวเองเหรอเท่ว่ะเฮ้ย ขอบคุณครับ นอนดีกว่าครับตรงนี้คนเล่นนอนนะเรานอนดีกว่า อะไรคนเขานอนอยู่ นอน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  ตายแล้วไหนเงี้ย อ้าวยังอยู่ว่ะเฮ้ยดวงดีจัดจัด นอนข้างหน้าเลยครับเต็มนอนแล้วก็ยิงนอนแล้วยิงไม่โดน